ณชายแดนหมู่บ้านฮินาเซะซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น มีบึงน้ำดำสนิทที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในยามค่ำคืนชาวบ้านเรียกที่นั่นว่า ชิโรนุมะ บึงขาว ไม่ใช่เพราะว่าน้ำในบึงขาวหากแต่เป็นเพราะเงาร่างของหญิงสาวผู้สวมชุดกิโมโนสีขาวสะอาดที่มักปรากฏตัวขึ้นเหนือน้ำยามจันทร์เต็มดวงเธอคือ ชิโรอิฮิเมะเจ้าหญิงผู้ถูกลืมกำเนิดตำนานในสมัยเฮอัน ว่ากันว่าที่ดินแถบนั้นเคยเป็นคฤหาสน์ของขุนนางใหญ่ ท่านฟุจิวาระโนะทาดานาริ ผู้มีบุตรสาวงามนัก นามว่าฮิเมโกะความงามของเธอเลื่องลือไปไกลจนแม้แต่ราชสำนักก็ต้องการสู่ขอแต่เพื่อความทะเยอทะยานขุนนางฟุจิวาระกลับสัญญามั่นหมายฮิเมโกะ ให้แก่เจ้าเมืองผู้ชราแห่งแคว้นนอใกล้เคียงเพื่อแลกกับอำนาจทางการเมืองฮิเมโกะร่ำให้ขอชีวิตกับบิดาแต่กลับถูกสั่งขังไว้ในเรือนหลังเล็กกลางสวนขณะเดียวกันการมั่นหมายก็กำลังจัดเตรียมอย่างเร่งรีบเมื่อถึงคืนที่ 13ฮิเมโกะหนีออกมาได้และวิ่งหนีไปยังบึงในสวนซึ่งเคยเป็นสถานที่ที่นางชอบมานั่งเล่นในวัยเยาว์นางสวมชุดกิโมโนสีขาวบริสุทธิ์ที่มารดาผู้ล่วงลับเคยมอบให้และเลือกจบชีวิตตนเองด้วยการถ่วงก้อนหินขนาดใหญ่ลงกับข้อมือแล้วก้าวลงสู่บ่อ บึงเย็นเยียบแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันในคืนจันทร์เต็มดวงครั้งแรกร่างของหญิงสาวชุดขาวก็ปรากฏเหนือน้ำสะอื้น ให้อย่างไร้เสียงชาวบ้านที่เข้าใกล้บึงในเวลากลางคืนจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาว่าท่านพ่อเหตุใดจึงทอดทิ้งข้านับแต่นั้นมาผู้ที่หลงทางไปยังบึงในคืนเดือนเพ็ญจะถูกชิโรฮิเมะล่อลวงด้วยเสียงร้องไห้อันเวทนาหากใครเผลอเข้าไปช่วยเหลือหรือเรียกหาเธอเสี้ยววินาทีที่สบตากับใบหน้าเศร้าๆสร้อยนั้นจะพบว่าตนเองถูกฉุดลงสู่บึงมืดดำดิ่งลึกไปไม่มีที่สิ้นสุดบางคนว่ากันว่าไม่ใช่เพียงความตายเท่านั้นที่รออยู่เบื้องล่าง หากแต่จิตวิญญาณของเหยื่อเหล่านั้นจะถูกผนึกให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของบึงต้องคอยสวดอ้อนวอนไร้เสียงร่วมกับเจ้าหญิงไปตลอดกาลสิ่งต้องห้ามเรียกชื่อของคนที่คุณได้ยินเสียงเรียกในยามอยู่ใกล้บึงห้ามส่งเสียงตอบรับเสียงสะอื้นไม่ว่าจะน่าสงสารเพียงอใดห้ามจ้องมองเงาสะท้อนในบึงยามค่ำคืนเพราะเงานั้นอาจไม่ใช่เงาของคุณเองมีเพียงวิธีเดียวที่จะรอดจากคำสาปของชิโรอิฮิเมะคือการพกโมกุเกียว หรือระฆังไม้พระสงฆ์ติดตัวไว้เสมอและตีมันสอ หามครั้งเมื่อได้ยินเสียงเรียก นางจะถูกบังคับให้ถอยห่างชั่วคราวเท่านั้น